ทุกคนวันนี้เราจะมาทำซุกี้ฉบับเด็กหอกัน เริ่มจากต้มน้ำ ต้มให้เดือดปุดๆ จากนั้นใส่คนอร์ ตุ๋ม อันนี้คือผักที่เราเตรียมมานะคะ มีสี่อย่าง มีเห็ดด้วย แล้วก็นี่ต้นหอมผักชี นี่จ้า ส่วนโปรตีนก็นี่เลย ไก่หมัก ไข่และซอสนะคะ ก็มาจ้า ปูอาด และนี่ขาดไม่ได้ฉบับเด็กหอ อุ้ย แต่เราใช้น้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ สูตรกวางตุ้งนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วทุกคน เขาบอกว่าให้ใส่ผักลงไปก่อน น้ำจะหวานเพิ่มขึ้น จุ่ม ใส่ไปเลยค่ะ ผักกาดขาวแล้วก็ผักบุ้งนะคะ แล้วก็น้องเห็ดที่เราล้างมาแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำเดือดแล้ว ใส่โปรตีนลงไปเลยจ้า อันนี้เป็นอกไก่ที่เราหมักเองนะคะ อกไก่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็นี่นะจ๊ะ แกะพลาสติกออกก่อนนะคะ แล้วก็โยนลงไปเลย จุ่มจุ่มรอน้องเดือดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ไข่กันเลย ใส่ไข่ระดับเทพ ไป ว้าย ต่อมลงไปแล้วอ่ะ สุดท้ายใส่เส้น นี่กดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน น่ากินไหม ดูไข่ดูไข่ดูไข่เสร็จแล้วน่ารับประทานมากเลยค่ะ